สวัสดีทุกท่าน มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะ อ่ะ ผมก็ตัดสินใจนะทุกท่าน ไม่เอารถคันนี้ไปในวันนี้นะฮะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะบรรทุกประตูนะครับ นี่ วันนี้เราจะบรรทุกประตูไปนะทุกท่าน นะ ประตูแต่ละตัวเนี่ย แต่ละบานเนี่ย มันมีน้ำหนักเยอะนะทุกท่าน มันหนักมาก ประตูเนี่ยหนักมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอารถคันนี้ไปแล้วแบตมันมีปัญหาเนี่ย มันจะลำบากยกขึ้นยกลงนะครับ เพราะว่าผมเมื่อกี้นะผมขี่ไปแล้ว ผมก็ลองดูนะว่ามันชาร์จได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วทุกท่าน นี่ ทุกท่าน แบตเตอรี่เพิ่งจะเข้าไปขีดเดียวเอง เพิ่งจะมีไฟแค่ขีดเดียวเองคันนี้ ไอ้ตัวเนี้ยตัวใหม่เนี่ย มีแค่ขีดเดียวเนี่ย ผมเกรงว่ามันจะ มันยังชาร์จไม่เต็มอะเนาะ หรือเราจะห่อมันไปชาร์จหน้างานด้วย แต่ถ้าเราขี่คันนี้ไปไม่รู้ว่าแบตมันมีแค่ขีดเดียวเนี่ยมันจะไปถึงไหม ก็ตัดสินใจเลยแล้วกัน ไม่เอาคันนี้ไปครับ เดี๋ยวชาร์จให้มันเต็มก่อน เดี๋ยวจะพกแบตเตอรี่ไปด้วยนะท่าน เอาไปชาร์จหน้างานนะครับ เอาไปเสียบชาร์จหน้างาน รอดูว่ามันเต็มตอนไหน เพราะผมเคยชาร์จแบตรถ 70 แอมป์เนี่ย ของรถกระบะเนี่ย ชาร์จ 2 วันกว่าจะเต็มทุกท่าน ไอตัวชาร์จเล็กๆเนี่ย 2 วันกว่าจะเต็มนะครับ มันนานมาก อันนี้มันมีแค่ขีดเดียวเอง ผมก็เลยไม่กล้าขี่ไป เดี๋ยวรอให้มันเต็มก่อนแล้วกัน เอาไปชาร์จให้มันเต็มก่อนแล้วกัน ค่อยขี่ แต่มันมีแค่ขีดเดียวเองทุกท่านเลย กลัวมันจะไปไม่ถึง ตอนนี้เนี่ย balance ไฟอะไรต่างๆเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะ เหลือแค่ชาร์จให้มันเต็มลูกเดียวนั่นแหละ ชาร์จแยกก่อนลูกนึงนะครับ เอาซาเล้งไปดีกว่านะครับ เพราะว่าไอ้แบตใหม่เนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะ กลัวแบบมันไปหมดอยู่กลางทางแล้วงานเข้าแล้วเดี๋ยวยกขึ้นยกลงเลย เอาเป็นว่าเอาไว้พรุ่งนี้แบบรถเปล่าๆค่อยเอามันไปแล้วกัน รถเปล่าๆค่อยขี่ไป ตอนนี้นี่ยังไม่กล้าขี่เลย เอาซาเล้งคือเก่าไปก่อนพี่น้องเอ้ย บรรทุกหนัก ซาเล้งเรานี่ ผ่านการทดสอบมาหลายปีแล้ว น่าสิบ่มีปัญหา มันจะเอาไปได้หรือเปล่า หมดนี่นี่ หนักเติบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกัน ซาเล้งเนี่ยบรรทุกไหวไม่ไหว ผมดูตรงนี้ทุกท่าน ซาเล้งนะ ดูไม่ยาก นี่ ดูตรงโช้คนะครับ ถ้าโช้คด้านข้างเนี่ย ลงและเหลือประมาณนิ้วหนึ่งเนี่ย เอาไว้ตกหลุมเนี่ย แสดงว่าไปได้ ถ้าลงสุดเลย ไม่เหลือไว้ตกหลุมเลยอะ ไปไม่ได้ รถคันนี้เหมือนคล้ายๆ เหมือนมี <laughs> ผมจะรู้ว่ามันไหวแค่ไหนอะนะ น้ำหนักมันไหวแค่ไหน มันจะมีโช้คให้ดูอยู่ รถคันนี้จะไม่มีเบรกมือนะทุกท่าน เพราะฉะนั้นเวลาเราจะขึ้นของขึ้นอะไร เราต้องใส่เกียร์ไว้ มันจะได้ไม่ขยับ ไม้นี้รู้สึกว่ามันหอมมากเลยทุกท่าน เป็นคล้ายๆ เหมือนไม้ประดู่ ไม้แดง ไม้อะไรเงี้ย มันหอม มันมีกลิ่นหอมเนื้อไม้มากเลย ตอนนี้โช้คเรายังเหลือเยอะอยู่ เอาไปทีเดียวเลยพี่น้องเอ้ย อย่าลำไร อย่าบอกนะเปิดออกมาเจองู ดูก่อน เช็คของก่อน โอ้โห หนักมากเลย โช้คเรายังไหวอยู่ ยังไปได้ทุกท่าน
แล้วเรา
ยังไหว ยังไหว เราเคยบรรทุกเหล็กหนักกว่านี้อีก นี่โช้คยังเหลือเยอะอยู่ ถ้ามันไปไม่ไหวเนี่ย โช้คมันจะลงเยอะกว่านี้ นี่แสดงว่ามันไปไหว โอ้ ตุ๊กแกตัวเบ้อเร่อเลย <laughs> ทุกท่านเปิดออกมาแอะๆ เลย เบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปาด ตุ๊กแกตัวเบ้อเร่อ นี่เราทลายรังตุ๊กแกนะนี่ อือหือ ตัวใหญ่ตัวเท่าแขนพี่น้องเอ้ย นะ เอาไปทีเดียวหมด เทหมดหน้าตัก วันนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะ ติดตั้งประตูเสร็จ ถ้ามันติดตั้งง่ายเพราะว่าผมได้เผื่อไอ้วงกบประตูไว้แล้วทุกท่าน มันน่าจะไม่ต้องไปบากประตู น่าจะไม่ได้บากประตูมากมายเท่าไหร่ เพราะว่าผมเผื่อไว้แล้ว มันน่าจะง่ายอยู่ น่าจะเร็วอยู่ โอ้โห อ่ะ ดู โช้ครถ ไหวไหม ได้อยู่ ครับ ลงไม่เยอะนะท่าน ลงนิดหน่อย โอ้ แสดงว่ามันก็ไม่ได้หนักมากเท่าไหร่นะ สู้เหล็กไม่ได้ เหล็กหนักกว่านี้เยอะ ตอนนั้นผมบรรทุกเหล็กเนี่ยลงสุดเลยนะ ลงแบบโช้คเนี่ยลงเกือบสุดเลย ผมยังไปได้เลยวันนั้นอะที่เอาไปอะ อันนี้ถือว่าชิวๆ สบายอยู่แล้ว ซาเล้งของเราเกิดมาเพื่อบรรทุกอย่างเดียว <laughs> มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ ส่วนรถไฟฟ้ายังไม่มั่นใจ ถ้าแบตมันหมดกลางทาง เราต้องเอาแบตสำรองมาเปลี่ยนใช้งาน มันต้องยกลงไง ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ นี่ <laughs> มันงานมันสิเข้าระหว่างทางเลยพี่น้องเอ้ย มันสิสายเด้ เอาเป็นว่าเพื่อความสบายใจขี่รถซาเล้งก่อนดีกว่า พรุ่งนี้ถ้าวิ่งรถเปล่าค่อยเอามันไป ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แบตใหม่ยังไม่รู้ใจมัน น่าจะไม่ขยับนะ โอเค มาตรฐานทุกท่าน มัดแล้ว อย่างดีแล้ว สรุปเราก็ไว้ใจซาเล้งเหมือนเดิม <laughs> เรายังไม่ไว้ใจคันนี้ ถ้ามันไปดับกลางทางเนี่ย ต้องได้ขนขึ้นขนลงนี่ โอ้ย บันเทิงงานศิลป์เลย ไปดูก่อนว่ามันชาร์จเข้ากี่ขีดแล้ว ยังอยู่ที่ขีดเดียวอยู่ทุกท่าน เห็นไหม นี่มันได้แค่ขีดเดียวเองนี่ นี่ แบตลูกใหม่นี่เพิ่งจะชาร์จเข้าแค่ขีดเดียว ขีดเดียวมันเปอร์เซ็นต์ 70% หักไป 10% ก็มันมีแค่ 10% เองแบตมัน มีแค่เท่าไหร่นะ นิดเดียวเอง มีไม่เยอะ นี่เห็นท่านเห็นไหม มันมีแค่ขีดเดียวเอง นี่เห็นไหม นะทุกท่าน มันมีแค่ขีดเดียว ดูเอาไปดูไปเสียบตัวอื่นนะ นี่ดูไปเสียบตัวอื่นนะ นี่ เห็นไหม โอ้ ตัวอื่นก็เปอร์เซ็นต์เดียวเหมือนกันนี่หว่า ใช่หรือเปล่าวะนี่ ถ้าไปตรงนี้มันจะเกือบเต็มเนาะ เดี๋ยวลองใหม่ดูดิ มันจะเต็มหรือยังนี่ อันนี้คือเต็ม 30 แอมป์เนาะ เอาซาเล้งไปแหละทุกท่าน คันนี้ยังไม่มั่นใจ